อ่ะหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กันใน
ต้นหนึ่งไป
ช่อง
Tonkla Studio วันนี้เราจะ
ว้าว วันนี้มีแขกรับเชิญเป็นยูทูบเบอร์
เปลี่ยนจากผู้ชายเป็นผู้หญิงนะครับท่านผู้ชม
อู
จากอะไรผู้ชนะ
อูอ้า
โภชนา
<laughs>
อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย เอาอะไรอะ
แม่งบ้ากันหมดแล้ว
บ้ากันหมดทั้งช่องเลย
มึงอะบ้าไอ้ต้นกล้า
ใคร
มึงเลยกูว่าบัว
พี่ โอเคผู้ชนะก็คือกุย
อ่ะแล้วไงต่อ
แย่ว่ะ
วันนี้มาอยู่กันในเกม Epic Mini Game นะคะทุกคน
แอบแบกไปในเกม โอ้ยเจ็บคอไม่น่าพูดแบบนี้เลย ไปหาน้ำมากินแป๊บนึง หาน้ำมากิน
ในชีวิตจริงอะปากแตกอะ
เข้าใจไหม
อยู่น้ำว่ะ
โอเคเข้าใจ
มันเคยมาแล้ว
โอ้เสียงพัดลมเสียงพัดลม โอ้ต้นตัดเสียงพัดลมอีกแล้วโอ้ว้าว
เสียงพัดลมมาจากใครอ่ะ
ข้อตัง
มาจากกูเอง
โอ้
ปิดไมค์เลย
อะไรอะ ผู้เล่นหนึ่งคนจะได้รับดาบอยู่
อ๋อจะได้รับดาบ
โอ
แล้วก็เอาบุกฆ่าคนอื่นมา
้แต่เลย
มา
ค่ะ
มา โอ้โหเอเปก ใครอยู่แถวนี้ มา ลงไปนอน ที่พื้นได้ไหม
กันไปเลยนะ
please please
กูกับก้าจะปิดมา
ก็ตั้งเราโทษเดี่ยวกันไหม
โอเค
ว่า
โทษเดี่ยวไหม
โอเดียวเหี้ยอะไรมึง
โอ้โห ไอเบคอนขอกินหน่อยดิเรียบร้อยแตก
กูขออนุญาตออกแล้วกูจะไปตัดคลิป
เออเดี๋ยวกูออกเหมือนกัน คุยกันไปเลยนะสองคน
ไปตัดคลิปแป๊บ ผมไม่ใช่แฟนซะหน่อย
กูไปเล่นเกมแป๊บ
โอเคงั้นผมจะตั้งชื่อคลิปนี้ว่าเล่นกับพี่เบลแล้วกัน
อ่า
มาเหลือสองคนเนี่ยพี่กระตังก็ปิดไมค์อีก
เออ ใช่อ่ะ เงี้
น่าสงสารนะเราสองคนเนี่ย
เงียบๆก่อนเดี๋ยวกูเปิดไมค์
โอเคโอเค
เอากู
อะไรเนี่ยปาก
อุ้ย
กลัวสุดหันษา ปากรั้วอะไรวะเนี่ย อันนี้มันเป็นเกมแนวออบบี้เหรอ
ไป3 โมงแล้ว
เอื้อแตก
พักเบรกมาทำแบบฝึกหัด
แตกเลยจบเกม GGXD
เลยบอกได้
พักก่อน
ตอนนี้ใส่หูฟัง cast เกมอยู่ด้วยไงประเด็น
เหลือกี่คนเนี่ย เหลือ3คน ดูพวกเขาไปนะท่านผู้ชม2เกมนี่อัดไปแค่3นาทีเท่านั้น เพราะว่า พี่เบลไหนอะ Where is พี่ วันนี้พี่ไม่ได้แนะนำตัวเลยชื่ออะไร พูดแบบดีๆนะไม่ต้องแบบเอเปกแบบนี้ อ่ะ
ฮะ
นี่มินิออปปี้ กระโดดข้ามถนนโอ้ย easy
ให้ฉันกระโดดข้ามเนี่ยนะ กูกระโดดโอ้โหใครจะกระโดดได้อะกระโดดทีนี่ตายเลย
เดี๋ยวให้ดูทำไมกูออก เห็นไหม
โอเคเข้าใจแล้ว โอ้อะไรวะเนี่ย
เยี่ยมไป เยี่ยม
ให้รถไปชนตัวเหรอไม่มีทาง speedrun speed speedrun อ้าทำไมอ่ะ
ใครอยากดูอีกมั่งใครอยากดูอีก
ดูอะไร
เนี่ยอันนี้คือที่กูออก แล้วมันก็เป็นแบบนี้
ท่านผู้ชมนะนี่คือเหตุผลที่พี่คตังเขาออกจากกลุ่มแล้วนะครับคือ Windows เขา Error นะครับท่านผู้ชม Epic สุดๆไปเลย
กูไม่ได้ซื้อ Windows ประมาณ 50
ได้ใจพอดีอะ
กล้า
แย่ว่าแย่ว่า
กล้า
อะไร
เอารูปช่องมึงมาเอารูปช่องมึงมา
อัดคลิปอยู่
เอาเร็ว
กล้า
มึงจะไม่ลงคลิป
ไม่ตอนนี้อัดคลิปอยู่ผมอัดคลิปอยู่
มันต้องตายตอนจบเลย <laughs> ทุกคนนี่คือเกมดีนะคะ นี่คือเกมดี เพราะฉะนั้นไม่ควรจะเล่นใหญ่ในเกมดีนี้
เยี่ยมไป
นะครับ
เยี่ยมไปเลยดู
ค่ะทุก
Windows แม่งกู error
ไอ้กล้าเอาช่องมึงมาเดี๋ยวนี้
อ้าว
SUIE
Windows
ใคร
error
เดี๋ยวเอาไปให้หลังจากจบคลิปนี้
FC มึงเหรอ
ขออีกสักเกมสองเกม
เร็วส่งมาเลย จะตัดต่อ
ขออีกเกมสุดท้าย
อุ้ยเห็นคน
มึงไม่อยากออก
อยากออกแป๊บนึง เดี๋ยวตายจะส่งให้
เร็ว
Epic จะตายแล้ว อ๋อยังไม่ตายโอ้คนมันเยอะอะไรวะเนี่ย
Windows กู error รอแป๊บนึง
อือฮึ
มึง reboot ใหม่ ทำนี้แก้ได้เสมอ reboot
วิมันต้องเปิด
edit
มันต้องปิดแล้วเปิดใหม่ปะถ้ามัน error อะ
ไม่ มันบอกว่า
รอ ได้แค่รอ
ดูดู ดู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  ตรงเนี้ย
รอฉัน แต่ไม่รู้เธอจะจบเมื่อไร เกมจะ จบเกมจะจบ
Restart for you
อืม
เมื่อไร ฉันจะตาย
อือ
ฉันจะตายอยู่แล้ว
เอ๊ะ
จำไว้ทำไมไม่จบเว้ยกูก็ตาย
ถ้ามีร้องเพลงเงี้ย เงียบ
<laughs> ไม่น่าร้องเลย
เงียบเงียบเดี๋ยวร้องเพลงกันก่อน
กูก็ตาย
ร้องไปก็จบ โอเคนะก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
หมดหมด
กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะจ๊ะ
ทำคลิปไวยังวะ
แล้วก็ อย่าลืม กดไลค์กด sub อีกรอบนะ อย่าลืมกดไลค์กด sub กดเอ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ
มึงเห็นนิ้วโป้งกูป่ะกัน
แล้วก็อีกรอบหนึ่งนะ ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วจ้า see you later จากการไม่เช่นกัน